ฮัลโหล test test โอเคครับผมขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม One Piece Game นั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย
Okay.
One Piece Game ก็ได้อัปเดตเป็นอัปเดตที่ 2.5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ซึ่งสำหรับอัปเดตที่ 2.5 เนี่ยจะเป็นอัปเดตของเกาะไอ้นี้นะผมนี่ เนี่ยเป็นเกาะของ Impel Down นะทุกคนอ่ะตัวนี้ แล้วก็จะเป็นบอสที่อยู่ข้างในนะไม่ว่าจะเป็นบอสมาเจลแลนแล้วก็พวกลูกน้องนั่นเองนะทุกคนนี่ลองพาไปดู ฟึบนี่ซึ่งบอสมาเจลแลนเนี่ยมันจะมีโอกาส 1% ในการที่จะ drop ผล venom หรือว่าผลพิษนั่นเองนะครับ
Okay.
อ่ะนะแต่เดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเข้า intro ก่อนนะครับผม
ยูหูว่ารูปหล่อมีอะไรให้ช่วยไหม
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
อืม แล้วรถเป็นอะไรอะ
รถเป็น LawaBux
LawaBux ร้านรับบริการเติม Robux ระบบ VIP Server rate 7 เลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด game pass rate 10 นะ ได้แก่ Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Simulator All Star Anime Punching และ Shindo Life อย่าลืมมาใช้บริการด้วยล่ะ โคตรแจ๋ว โคตรดีมาเลย มาโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลองตีบอสให้ทุกคนดูนะ ซึ่งบอสเนี่ยมันเป็นหนึ่งในบอสที่อาจจะไม่ได้ตีได้ง่ายนะอาจจะตีได้ยากหน่อยนิดหนึ่งนะนี่ก็มันเป็นบอสที่ตีใส่เราค่อนข้างแรงนะเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้ฮาคิสังเกตเพื่อช่วยนะทุกคนให้แบบมันลด damage ลงมาหน่อยอะไรประมาณนั้น อันนี้ผมใช้ฮาคิสังเกตนะทุกคนไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้แบบถึงตายเลยก็ได้ นี่ประมาณนี้นะรับ quest แล้วก็ตีตายได้เงินอยู่ที่ประมาณ 4,600,000 นั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้ แล้วก็โอกาส 1% drop ผล venom ซึ่งผล venom อยู่ในมือผม ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปรีผลแล้วเราจะกินให้ดูนะแล้วก็เมื่อตอนอัปเดต2เนี่ยก็จะมีอัปเดตทางด้านของไอ้ตัวนี้มาให้นะทุกคนนี่ เป็นทางด้านของหนังสติ๊กนะนี่ ยิงงี้ นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้แล้วก็จะเป็น skill ตัว E นะกับตัว R เอ้ย skill ตัว Q กับตัว E นะทุกคนนี่ ตัว E จะเป็นการยิงรัวแล้วก็ตัว Q นี่จะเป็นการยิงเป็นนกไฟไปประมาณนั้นนะโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตไปรีเป็นทางด้านของผลปีศาจออกก่อนซึ่งเกาะไอเนี่ยไอ เกาะอิมเพลดาวนี่จะอยู่ใกล้ๆกับเกาะของทางด้านมารินฟอร์ดนั่นเองนะแต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตไปหารีผลแป๊บหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะมากินผลพิษกันนะเพราะว่าผลพิษเนี่ยโอกาสออกเนี่ยมันอยู่ที่ 1% เท่านั้นนะทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก่อนที่จะไปเริ่มเนี่ยมันก็เริ่มไปแล้วแหละอ่ะบอกไว้ก่อนนะผมว่าเสียงคีย์บอร์ดเนี่ยดังแล้วก็เสียงไมค์เนี่ยชัดแจ๋วเหมือนเดิมนะผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปก่อนนี้ก่อนใช่ผมลืมบอกไปนะทุกคนสำหรับหนังสติ๊กเนี่ยของอุซบเนี่ยได้จากการฆ่าบอสอุซบโอกาส drop 5% นั่นเองอย่าลืมไปรีปืนก่อนนะซึ่งเกาะอุซบอยู่ไหนก็อยู่ตรงนั้นนั่นน่ะตรงนั้นเกาะใหญ่ๆด้านหลังนู้นน่ะมันจะอยู่ด้านหลังเกาะมารีฟอร์ดนะเป็นเกาะใหญ่ๆเลยก็ลองไปดูนะทุกคนหลังมารีฟอร์ดเนี่ยมันจะมีเกาะใหญ่อยู่หนึ่งเกาะนะอ่ะเดาได้ไม่ยาก
Okay.
โอเคแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวรีผลกันก่อนดีกว่า ปึ๊บเดี๋ยวผมขออนุญาต set spawn ที่ก่อนนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปลอง fight กับบอสเวนอมดูดีกว่าทุกคนแต่ขออนุญาตรีผลปีศาจก่อนนะ โอเครีผลปีศาจที่อยู่ตรงนี้ทุกคนนี่ที่รีผลปีศาจที่อยู่ตรงนี้นะ Businessman นะทุกคนมันจะมีให้เรารีผลปีศาจแบบใช้เงินกับใช้ Robux นั่นเองนะอ่ะผมจะใช้เป็นไอ้นี้กัน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาต cap รูปของผลเวนอมนิดหนึ่งนะทุกคนผมแบบได้มารู้สึกดีใจนะทุกคน อ่ะ cap ไว้ก่อน ก็เดี๋ยวขออนุญาตกดกิน ปึ๊บ อ่ะประมาณนี้ทุกคนเราได้ผลเวนอมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอนุญาต reset ตัว ซึ่งผลปีศาจเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามี skill อะไรบ้างนะเดี๋ยวเราค่อยไป test ดูกับพวกบอสแต่เราขออนุญาตยิงตีมั่วๆก่อนเอ้ยทุกคนอ๋อตกใจหมดเมื่อกี้ผลมันไม่เปลี่ยนอ่ะเรามาดูกัน ผลเวนอมมีทั้งหมด4 skill นะก็จะเป็น skill Venom Dragon Venom Blast Venom Teleport ใช่ป่ะตัว R ตัว R อ๋อโอเคโอเค ประมาณนี้ทุกคนโอ้ผมสามารถ teleport ไประยะไกลได้ไหม อ่ะผมอยากรู้ว่าผมสามารถ teleport ไประยะไกลได้ไหม โอ้ไกลสุดได้แค่นี้น่าจะแค่นี้ทุกคนไกลสุดนะอ่ะ
Okay.
ก็น่าจะประมาณนี้อ่ะที่ผมก็ต้องไปเองใช่โอ้จมน้ำจมน้ำจมน้ำแล้วผมขออนุญาตซื้อเรือก่อน เอ้ยเรือเดี๋ยวซื้อเรือก่อน เรืออันนี้ โอเค เดี๋ยวเราตายเราไปลองที่เกาะของมารีฟอร์ดกันดีกว่าทุกคน เราจะไปลองที่เกาะมารีฟอร์ดเราจะไปสู้กับหนวดขาวกันนะแล้วก็พวกลูกน้องนั่นเองนะเพราะว่าถ้าเราไปสู้กับบอสไอ้บอสพิษเดี๋ยวเราจะไม่เห็น skill นะก็ไปสู้กับหนวดขาวดีกว่ามันจะ เห็น skill ง่ายกว่านั่นเองแล้วก็ตอนนี้เนี่ย stat ผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนี้นะก็เป็นทางด้านของ Strength 353 Stamina 1261 Defense 1019 Sword 1089 กัน 452 ฮาคิ 1253 แล้วก็ Food 1143 นั่นเองก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ stat ของผมนะก็ตอนนี้เนี่ย stat มันจะตันอยู่ที่ 1,300 นะก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปฟาร์มให้มันตันนะอีกไม่นานหรอกสำหรับ stat ไอ้ที่มันเป็นแบบพื้นฐานนะแต่ถ้าสำหรับพวก stat รองเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ไปฟาร์มให้มันตันนะอย่างเช่นพวกค่าปืนค่าอะไรเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ฟาร์มให้มันตันนะเพราะว่า ผมคิดว่ามันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะทุกคนมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะถ้านกมันก็อาจจะดูดีแต่มันก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นโอเคเรามาดูสำหรับผลเวนอมกันดีกว่าอันนี้ยังไม่ใส่ฮาคีนะเราจะมาดูท่า dragon กันก่อนเดี๋ยวไปลองกับลูกน้องก่อนดีกว่า ท่า dragon นะทุกคน โอเคปึ๊บ สำหรับท่ามังกรปึ๊บ ปึ๊บยิงไปใส่ติดพิษรัวๆใช่ไหมรู้สึกว่าเมื่อกี้มันเหมือนติดพิษรัวๆนะ cooldown ถือว่าไม่ค่อยแย่ดูดิมันติดเหมือนติดพิษรัวๆนะซึ่ง damage มันจะทีละประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวขอดูใหม่ ก็มันแบบเหมือนขึ้นเป็น100 100 100 100รัวๆนะทุกคนมันเหมือนแบบมันไม่ใช่ทีเดียวอะมันแบบอารมณ์เหมือนพิษอะดูดิ มันแบบเหมือนโดนฮิตแรก500แล้วก็โดนฮิตต่อไปก็แบบ100 100 100 100รัวๆประมาณนั้นดู ประมาณนี้อ่ะต่อไปเรามาดูท่า2นะเป็นทางหน้าของเวนอมเอ้ยเดี๋ยวผมฆ่าก่อนดีกว่า เนี่ย ฆ่าก่อน เดี๋ยวเราไปดูของ Venom Blast นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอบอสนี่น้องๆเกิดละ Venom Blast ก็จะเป็นท่าตัว E เป็นการเหมือนยิงลูกบอลพิษไปใส่นะก็เหมือนเดิมนะทุกคนก็จะเป็นการยิงเนี่ย ก็ประมาณนี้นะเหมือนลดทีละ100ทุกคนแต่ว่ามันจะโดนก่อนฮิตแรกนะ ฮิตแรกโดนไปก่อนนิดนึงแล้วก็จะมีฮิตตามหลังมาต่อนะทุกคนซึ่งผลนี้มันจะเป็นแนวเหมือนกับว่าโดนแบบ damage ต่อเนื่องนะมันไม่ได้โดนทีเดียวนะทุกคนซึ่ง damage นี้ก็ ไม่ได้แรงมากจนเกินไปนะแต่ก็คิดว่าน่าจะคือแบบมันโดนรัวๆนะทุกคนผมเลยไม่มั่นใจนะว่ามันโดนไปเท่าไหร่นะทุกคนเนี่ยประมาณนะ อ่ะ มันไม่รู้ว่าโดนไปเท่าไหร่นะเพราะว่ามันโดนรัวๆนั่นเองนะทุกคนอ่ะ นะอันนี้ยังไม่ทราบนะทุกคน ต่อไปอ่ะถ้า Venom Teleport ท่านี้เป็นท่าตัว R นะกดค้าง ก็จะเป็นการพุ่งไปอย่างนี้อ่ะประมาณนี้นะ ก็มันได้แค่ระยะหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวขอดูท่าตัว Q ที่โจมตีที่ก็จะเป็นมังกรทุบใส่แล้วก็ท่าตัว E ก็จะเป็นพ่นพิษไปใส่อ่ะประมาณนั้นแล้วก็ท่าตัว R จะเป็นมังกรไปอย่างนี้แล้วเราก็จะพุ่งตามไปประมาณนี้นั่นเองต่อไปไปดูท่า Venom Demon กันดีกว่าหรือว่าท่าตัว F นั่นเองนะ เฮ้ยตัวผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงของทุกคนนะเรามาลองไปยืนใกล้ๆศัตรูที่จะเป็นไง ไม่เป็นไรนะเรามาลองดูท่าตัว R ว้าวท่าตัว R เป็นประมาณนี้อ่ะ แป๊บนึงนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาใหม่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  เฮ้ยทุกคนตัวผมเปลี่ยนเป็นสีแดงโคตรตึง อ่ะเรามาลองดูท่าตัว E กับท่าตัว R ดีกว่าเอ้ยท่าตัว E กับท่าตัว Q ดีกว่าตัว E ว้าว น่าจะแรงขึ้นนิดหน่อยใช่ไหมเดี๋ยวเราเปิดฮาคิด้วยอ่ะ เปิดฮาคิด้วยเปิดสายฟ้าด้วยอ่ะ ดูนะ โอ้เวลาที่มันติดพิษเนี่ยมันเท่าเดิมนะทุกคนแต่ว่าไอตอนที่มันโจมตีไปฮิตแรกเนี่ยมันแรงขึ้นนะแต่ว่าพิษเนี่ยมันเท่าเดิม ประมาณนี้คือผมไม่สามารถดู damage ได้อย่างชัดเจนนะทุกคนทุกคนก็ลองสังเกตเอาอะทุกคนเนี่ย ทุกคนนะ ซึ่ง ผลนี้มันเป็นผลโลเกียนะแต่ว่าไม่ใช่ผลเหมือนฟีนิกซ์นะที่มันรีเลือดเร็วนะทุกคนถ้าตัวนี้มันเวลาพุ่งชนมันมีลดเลือดปะไม่มีลดเลือดนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแรงมากหมายถึงผมเนี่ยโดนโจมตีแรงมาก นี่ประมาณนี้ซึ่งนี้ก็จะเป็นผลใหม่นะถ้าถามว่าดีไหมผมมองว่ามัน ยังไม่มากจนเกินไปนะแต่มันก็แลดูแรงนะ มันแลดูแรงนะมันแอบแรงอ่ะมันแอบแรงอ่ะ นะ มันแอบแรงนิดหน่อยเดี๋ยวเราลองกับบอสดีกว่า อ่ะลองกับบอสดีกว่าเสียดายนะถ้าโจมตีมันมีแค่เนี้ย ถ้าโจมตีมีเยอะกว่านี้อาจจะดีก็ได้ทุกคนนี่ อ่ะผมก็อาจจะกระโดดสู้กับบอสบนฟ้าทุกคนเพราะว่าผมสู้กับพื้นตรงพื้นไม่น่าจะไหวแล้วทุกคนลองดูนะ เนี่ยมันดูไม่ได้ทุกคนเพราะมันมีหลายฮิตมากนะทุกคนอุ้ย นี่โจมตีไป เฮ้ยบอสหนวดขาวก็เจ็บอยู่นะบอสหนวดขาวก็เจ็บอยู่นะถึงแม้ว่าบอสหนวดขาวจะตีผมเจ็บก็เหอะเดี๋ยวเปิดไฮคิดสังเกตก่อน อ่ะถึงแม้ว่าบอสหนวดขาวจะโดนตีเจ็บก็เหอะนะแต่ว่ามันก็เจ็บเหมือนกันนะ เรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะหนวดขาวตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เฮ้ยมันก็ไม่แย่นะทุกคนเดี๋ยว ฮิตแรกมันประมาณ900ใช่ไหมหรือ 9,000 วะเมื่อกี้ มันดูไม่ทันนะทุกคนโอ้โหมันต้องมีคนแบบมาเป็นกระสอบทรายให้เราตีนะทุกคนอันนี้ผมไม่สามารถดูทันนะว่าผมเนี่ยทำ damage ไปเท่าไหร่นะแต่ก็น่าจะเป็นประมาณนี้สำหรับผลพิษนะทุกคนนี่ เดี๋ยวขอลองอีกรอบหนึ่ง ประมาณ 8,000 ไหมเมื่อกี้เอ๊ะหรือ 9,000 วะ มันแบบมันเหมือนฮิตแรกมันประมาณนั้นแล้วก็มันเป็นแบบเป็นติดพิษรัวๆประมาณนั้นแล้วก็ แอบแรงอยู่โอเคก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับอัปเดต 2.5 ถ้าเกิดคนไหนชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปละ บาย